เดี๋ยวเราจะติดต่อกลับไปนะครับ
ครับได้ครับผมขอตัวลาครับ
ครับผมโชคดีครับ
อ่ะมาได้ไงเนี่ยไหนบอกว่าไปทำได้ทำนา
ก็ มาสมัครงานครับได้ข่าวว่านายจะเจ๊งก็เลย
เฮ้ย
รีบมาสมัครงานก่อน
ข่าวถูกแล้วครับนี่ก็มาเหมือนกัน
อ๋อเหรอครับ มาสมัครงานเหมือนกันเหรอครับ
ใช่ครับ
ครับแล้วผมจะอยู่ได้ครับบริษัทนาย
งั้น ไปเถอะครับผมสวัสดีครับมาสมัครงานครับ
เชิญนั่งก่อนครับ
ลุกสิครับ
จะเอาไม่งานครับ
เอาครับผมมาสมัครตำแหน่งรีวิวคอมพิวเตอร์นะครับ
อ๋อแนะนำตัวนิดนึงครับ
ชื่อโป้งครับตอนนี้เป็นโสด
จริงนะครับ
จริงครับ
ไม่น่าเชื่อนะครับ โอเคงั้นไหนลองแนะนำเจ้าเครื่องนี้หน่อยนะครับ
โอ้ยตัวนี้เหรอ ASUS Zen Neo นะครับตัวนี้จอ 4K ด้วยดูพรทับเนี่ยสดใสน่าดูเลยนะผมเคยเห็น
สวัสดีครับหมอ
เชิญนั่งกันเลยครับ เป็นไงมาเรา
ช่วงนี้รู้สึกเจ็บหัวก็เจ็บคอมากหมอไม่รู้เป็นไร
ไหนอาปากเซ
อ่า
วัดไข้วัดไข้
อืม
ก็ปกตินะมาหาหมอทำไมเนี่ย
นี่ หมอยังไม่เห็นอีกเหรอว่าผมเป็นไรเนี่ย
หมอดูเช็คการแป๊บนึงนะ
โอ้นี่มันเครื่องอะไรเนี่ยหมอ
นี่มันเครื่อง All in One รุ่นใหม่จาก ASUS เลย
แล้วไม่มีแบบไอ้ตัว CPU สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมอะไรนั่นเหรอ
โอ้นี่มันรวมไว้ในนี้หมดแล้วเนี่ยเล็กกระทัดรัดนิดเดียวเอง
โอ้แล้วนี่หมอกำลังดูอะไรอยู่อะ
มาดูด้วยกันไหมล่ะ
โอ้ยดูนี้ดีกว่าไม่ต้องแล้วเช็คอาการผมอะดูนี้เลย
จัดไป
คลิปนี้คลิปนี้
สวัสดีครับคุณลูกค้ารับอะไรดีครับ
รับกาแฟสิครับเอากาแฟลาเต้ครับ
ลาเต้เย็นหรือลาเต้ร้อนนี่ครับ
ขอเป็นลาเต้ร้อนครับ
ไม่มีร้อนครับมีแต่เย็นรับไหมครับ
เย็นก็ได้ครับจะได้กินแล้ว
ใส่ถุงใส่แก้วครับ
ใส่ถุงนะครับ
ไม่มีถุงครับมีแต่แก้วรับไหมครับ
งั้นไม่แดกก็ได้ครับเฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนนี่มันเครื่องอะไรครับเนี่ย
นี่มัน ASUS Zen AO รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะผม
เฮ้ยมันดูสวยและดูหรูมากเลยครับเนี่ย
ใช่ครับมีแต่ลูกค้าทักทั้งนั้นเลยนะครับว่ามันสวยมากๆเลย
เฮ้ยแล้วนี่มือถือวางทำไมตรงนี้ครับเนี่ย
มันรองรับ wireless charge ด้วยครับเนี่ยลูกค้ามาวางแปะสามารถใช้งานได้เลยครับ
โคตรเจ๋งโคตรหรูอ่ะเฮ้ยมันดูดีกว่าร้านเยอะเลยครับเนี่ย
ผม ขยับซ้ายหน่อยครับ ทางขวาอีกนิดครับขวาขวา ครับผมมองกล้องครับมองกล้อง ครับผม บิดมาเปลี่ยนเป็นลงกระเป๋าดีครับผมลงกระเป๋า ครับผมเอียงตัวด้านขวาอีกหน่อยครับ ครับผม ครับผม โอเคครับ
ผมขอดูภาพหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับได้
เชิญดูรูปนี้ได้เลยครับผม
เอ้ย อันนี้มันดูภาพได้ด้วยเหรอครับ
ได้ดูได้เลยครับผมเพราะว่านอกจากเป็นจอมอนิเตอร์แล้วยังเป็น All in One PC ทุกอย่างอยู่ในนี้สับๆหมดเลย
อุ้ยทำไมภาพมันสวยจังครับเนี่ย
จอเป็น 27 นิ้ว 4K IPS เลยทีเดียวครับ
โอ้ ยหูยหูย
ยังยังยัง
ยังไม่ชัดเหรอครับ
ยังไม่ออกมาอีก
เป็นไงบ้างครับที่ผมเล่ามาเมื่อกี้นี้
ถ้ารู้เยอะขนาดนี้รีวิวไปเลยแล้วกัน
ได้เลย รีวิวเลยแล้วกันสำหรับนะครับ ASUS Zen AO 27 ตัวนี้ราคา 52,990 บาท
สเปคเป็นยังไงบ้างครับเนี่ย
ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับสเปค Core i7 8700T นะครับเรียกได้ว่าแรงเทียบเท่ากับ PC ได้ท็อปปกติเลยนะครับการ์ดจอเป็น GTX 1050 RAM 4 GB เล่นเกมลื่นๆนะครับส่วน RAM นะครับ SSD Hard Disk จัดเต็มหน้าจอ 27 นิ้วนะครับ 4K Ultra HD เนี่ยภาพคมกริบนะครับ sRGB 100% ไปเลย
แล้วรุ่นนี้มันดียังไงครับ
ตัวนี้นะครับข้อดีมีมากมายเลยนะครับตั้งแต่ตัวเครื่องบางเฉียบนะครับขอบจอบางตัวเล็กกระทัดรัดแล้วก็ดีไซน์หรูหราสวยงามมาพร้อมกับระบบชาร์จไฟ wireless ผ่านทางมือถือตรงนี้ด้วย
แล้วรุ่นนี้มันเหมาะกับใครครับเนี่ย
ตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการคอมพิวเตอร์ AIO ที่มาพร้อมความพรีเมียมอย่างที่สุดนะครับแล้วก็สเปคแรงที่สุดด้วยถึงแม้ว่าอาจจะดูว่าราคาสูงเกินไปประกอบ PC คุ้มกว่าหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเหมาะสำหรับคนที่ต้องการนะครับวางภายในบ้านนะครับหรือว่าตามสำนักงานต่างๆที่เน้นความหรูหราแล้วก็สเปคแรงเป็นหลักนั่นเอง ตัวนี้นะครับย้ำราคาหนึ่งราคา 52,990 บาทนะครับประกัน 3 ปี on-site นะครับหาซื้อได้ตามหน้าร้าน ASUS ทั่วไปเลยนะครับใครสนใจไปลองดูกันได้เลย
สุดท้ายนะครับฝากกดไลค์แชร์แล้วก็คอมเมนต์นะครับรวมไปถึง Subscribe เป็นกำลังใจให้ AdminKor แล้วก็ Channel NBS ด้วยนะครับครั้งหน้ามีอะไรให้ชมกันนั้นติดตามชมกันนะครับวันนี้สวัสดีครับ